สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาติดตั้ง ชั้นวางสบู่นะครับ กับที่แขวนผ้าเช็ดมือ เอาแบบง่ายๆครับ มีแค่สว่านตัวเดียวกับไขควงหนึ่งตัว ก็สามารถติดตั้งได้แล้วครับ วันนี้จะทำให้แบบละเอียดละเอียดให้ดูดีๆครับว่า ขั้นตอนในการทำยังไงก็ไม่ยุ่งยากครับเป็นงานที่ง่ายๆมากซึ่งใครๆก็ทำได้แต่เราก็อยากจะ สาธิตวิธีทำให้ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะครับได้ดูได้รู้ครับไปครับไปดูกัน นี่ครับ ที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ก็คือ ชั้นวางสบู่นะครับกับที่ ชั้นวางผ้าเช็ดมือครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ สาธิตวิธีใส่แบบให้ละเอียดละเอียดละออเลยนะครับว่า ติดตั้งกันยังไงก็ไม่ยากครับทุกคนทำได้ครับ ทำกันง่ายๆครับแค่มีสว่านหนึ่งตัวก็ไขควงหนึ่งตัวก็ทำได้แล้วครับ นี่ครับ ผมติดตั้งมาหลายตัวแล้วก็ทำไปหลายช็อตแล้วด้วยหลายคลิปด้วยแต่วันนี้ก็อยากจะสาธิตให้ ลึกๆครับ ให้ดูลึกๆว่าการติดตั้งมันง่ายนิดเดียวครับไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากเลย ไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับง่ายนิดเดียวไป ไปดูกันครับนี่ครับ แกะออกแล้วครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ นี่สองรูครับนี่คือเพจมัน เพจหรือหน้าแปลนครับเพจที่เราจะยึดกับผนังนะครับนี่ครับ สองรู เราก็จะนี่ครับ มันเป็นน็อต หัวแบนครับไขควงหมุนออก หมุนออกมา ไม่ต้องออกสุดนะครับออกนิดเดียวพอแล้วออกครึ่งนึงแล้วก็เทออกมาอย่างนี้ นี่ครับ ตอนนี้เราสามารถเอาไป แปะกับผนังแล้วก็มาร์กรูแล้วก็เจาะได้เลยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะทำให้ดูไป เราได้พื้นที่แล้ว ตารางเมตรมา เราได้พื้นที่แล้วนะครับ แล้วก็เอาเท่าระดับกับความสูงกับก๊อกน้ำนะครับ ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องความสูงเราก็ยังไงก็ได้ครับนี่ครับระดับนี้ครับ อันนี้ก็ เก้าสิบหกเซนนะครับ เก้าสิบหกเซนก็เส้นนี้พอดี เส้นนี้พอดี ทีนี้เราก็นี่เลยครับ หรือเราจะ ขอบกระเบื้องนะครับมันจะอาจจะเป็น เป็นเอ่อเป็นโพรงอ่ะเราต้องหนีขอบกระเบื้องครับ แล้วเวลายึดเก็บหรือฝังพุกเข้าไปมันอาจจะโยกเยกมันจะไม่ค่อยอยู่ครับแล้วก็หนีไปหน่อยครับ สูงหน่อยก็ได้ครับไม่ซีเรียสเรื่องความสูงนะครับ นี่ครับแล้วก็ม้าเข้าไป ตีวงเข้าไป นั่นแค่นั้นนะครับ พอนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็เพจเทียบไปตรงกลางเลย นี่ครับ นิดหน่อยไม่เป็นไรครับมันให้ตัวได้เสมอครับของพวกนี้ นั่นครับ เจาะสว่านนะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ มีแค่สว่านหนึ่งตัว กับไขควง ก็จบงานแล้วครับไม่ยากครับ ทำกันง่ายๆสไตล์ ช่างเล็กครับ
เอาน็อตตัวไหนตัวตัวเส้นนะ ได้ป่ะ
อืม มันก็เขี่ยที่ฝุ่นออกหน่อยนะครับ มันเป็นอุปสรรคในการตอก เพราะว่าข้างในมันเป็นโพรง เวลาเจาะ มันก็จะ มีฝุ่นหน่อยๆ นี่ครับ แล้วก็อีกสักรอบหนึ่ง นี่ครับต่อเข้าไป นี่ครับ ใส่เข้าไปครับนี่ครับ นี่ ทีนี้ก็ เสร็จครับ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากสำหรับติดตั้งชั้นวางสบู่ จบแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้ เพจใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ ผิดเพี้ยนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับอย่าไปซีเรียส แค่เซนครึ่งเซน สามารถขยับได้
เบอร์เบอร์อยู่นะ
อาจารย์ได้ถ่ายเราผ้ายัง
ถ่ายละ
โอเค
นี่ครับ เสร็จ เสร็จงานนะครับนี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดปากกานี่ออกเพราะว่ามันเป็นแบบชนิด ชนิดที่เช็ดได้นะครับนี่ครับ จบงานครับนี่ครับเสร็จแล้วสวยงามครับผม แล้วก็ลำดับต่อไปก็อันนี้ครับ ที่แขวนผ้าครับ ดูข้างนอกดูในกล่องมันหน้าตามันจะเหมือนอะไรสักอย่างครับเหมือนเป็นกากบาทอะไรสักอย่างครับ แต่เราจะแกะออกมาดูนะครับ มันจะฝุ่นเยอะมันจะฝุ่นเยอะไปหน่อยเพราะว่ามันอยู่วางอยู่ในไซต์งานนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฮุกกับเกลียวปล่อยที่มันแถมมากับตัวครับมันครับ วางตัวนี้เลย นี่ครับตัวมัน เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีคู่มือในการติดตั้งนะครับ แต่เราไม่ดูหรอกครับเราทำได้แล้ว นี่ครับเราก็จะแกะนี่ออกมา จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่เป็นเพจ น็อตสามโล ง่ายมากครับ นี่ครับ ไปเราจะไปติดตั้งให้ดู นี่ครับพอแกะออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ไขควงตัวเดียวครับนี่ หมุนนี่ครับ นี่ครับหมุนออกไป นี่ครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นี่ครับ ง่ายมากครับเป็นอะไรที่มันง่ายจริงๆเลยครับ ก็เลยอยากจะทำ เห็นมันง่ายดีก็เลยอยากทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังว่าการติดตั้งมันไม่ยาก เพียงเรามีสว่านตัวหนึ่งกับ ไขควงตัวเดียวก็จบแล้วครับงาน ก็จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการติดตั้ง ต่อไปนะครับ แล้วก็ประมาณนี้พอเราล้างมือเสร็จแล้วก็จะมาเช็ดตรงนี้ นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็มา มันจะเป็นต้องรอบก็ได้ครับ เพราะว่ายังไง ตัวนี้เสียมันก็จะไม่หนีไปไหน มันก็แค่ ผ้าเช็ดมือแค่นั้นเอง นี่ครับเจาะนี่เจาะนี่เจาะนี่ จบ สว่านเจาะรู เราจะให้ช่างเบียร์มาขันน็อตให้นะครับแต่เราที่นี้จะเจาะรูให้ ครับขออนุญาตปรับกล้องหน่อยนึงครับ อืม นี่ครับ แค่นั้นแหละครับ ต่อพุกพลาสติกเข้าไปนะครับนี่ครับ พุกนี้เราจะใช้เป็นพุกเบอร์เจ็ดนะครับ เพราะมันจะเป็นดอกดอกที่เจาะเล็กแล้วก็จะทำให้กระเบื้องแตกน้อยที่สุดครับ มือ มือของช่างเบียร์ก็จะสั่นๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่า มันใกล้จะได้เวลาเป๊กแล้ว นี่ครับใส่เพจเข้าไป สามตัวครับตามหลักมันใส่แค่สองตัวก็อยู่แล้วครับเพราะว่ามันแค่ผ้าเช็ดมือครับมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากมาย แต่เราก็ทำตามเซตนะครับมันให้มาสามรูแล้วก็เจาะใส่สามรูไปครับ เป็นเพื่อความสบายใจของเจ้าของบ้านและช่างครับ ก็จะเป็นอะไรงานอะไรที่ง่ายๆครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ดูเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแนวทางในการติดตั้งแค่ ผ้าเช็ดมือกับ ชั้นวางสบู่ครับซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากครับ ลองทำดูผมรู้คุณทำได้ครับ ปากกาเมจิกสีแดงๆแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันครับเพราะว่ามันเป็นแบบที่ลบออกได้ครับ แค่เอา ผ้าชุบน้ำไปเช็ดมันก็หลุดแล้วครับ แค่นั้นนะครับ
ตัวหลวง
นั่นแหละครับแล้วก็หมุนไขควงเข้าไปข้างล่าง มีตัวยึดแค่ตัวเดียวครับไขควง
ตรงไหนวะ
เอาเลยอืม แบบนี้ก็จบงานแล้วครับ ง่ายนิดเดียวครับพี่น้องนะแค่นั้นจบโอเคครับ นั่นก็เป็นการติดตั้งชั้นวางสบู่และ ผ้าเช็ดมือครับ ก็ไม่ยากครับ ก็แค่มี สว่านหนึ่งตัวกับไขควงแค่นั้นทำได้ครับงานแค่นี้ ง่ายๆครับ เพราะมันแม่บ้านท่านใดรู้แล้วสามารถทำได้เลยครับถ้ามีเครื่องมือครบครับไม่ต้องไปซีเรียสจ้างช่างครับเสียตังค์ครับแบบนี้เอาขนาดนี้ทางถ้า จ้างช่างมาก็ ค่าแรงก็หลายร้อยเหมือนกันนะครับ เอาการเหมือนกันนะครับช่างเขาคงไม่มาให้เราฟรีๆนะครับเพราะไม่ใช่ญาติเรา ก็ฝากครับฝากผลงานครับจากทีมงานช่างเล็กนะครับ ยังไงก็เข้ามาดูก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม ฝากเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานหน้าที่ต่อไปครับสำหรับงานช่างห้องน้ำครับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ